คำรณพารวยด้วยเกษตร
ขอบคุณพี่ป้านาอาขอบใจน้องยาการด่าหน้ามน ขอบคุณที่เป็นกันเองครับแฟนแฟนเพลงของผม
ตอน สารคามนามนี้จะรวยด้วยปศุสัตว์กันเด้อ <laughs> สิบอกให้
ที่ตามหา คนงามจากสารคามไม่รู้ว่าเจ้า ไปไหน จึงฝากเสียงร้องลอยก้องกับสายลมไปได้ข่าวแล้วแม่สามวัยจงรีบกลับไปที่สารคาม
แม้จะยังตามหาสาวคนนั้นไม่เจอแต่ขอบอกข่าวชาวสารคามและชาวไทยทั่วทั้งประเทศว่า ถ้าพืชใช้น้ำมาก ลองมาดูสัตว์หรือปศุสัตว์กันบ้างโดยเฉพาะวัวควายใช้น้ำไม่มากนักแถมราคาสูงเพราะเพื่อนอาเซียนและคนทั่วโลกนิยมกินเนื้อกินนมจนเราผลิตไม่ทันส่งออกแล้ว
มหาสารคามเนี่ยเป็นมหาอำนาจ ทางด้านปศุสัตว์ไก่งวงเข้ามาในประเทศไทยก็เข้ามาที่มหาสารคามโคบามันเข้ามาในประเทศไทย ก็มาที่มหาสารคามบรามันของเราเนี่ยน้ำหนักเป็นตันนะฮะตันครึ่งก็มีเพราะฉะนั้นเราก็ใหญ่ที่สุดนะครับไปประกวดที่ขอนแก่นก็ชนะมาแล้ว
พยายามอย่าไปดูถูกวัวดูถูกควายว่าเป็นสัตว์ต่ำๆเพราะวันนี้มันทำให้คนเลี้ยงมีตุ้งมีตังเป็นกอบเป็นกำสร้างฐานะอาชีพกันเป็นทิวแถว
ควายของเราเนี่ยนอกจากจะใหญ่แล้วเรายังยาวด้วย นะครับเขายาวด้วยครับยาวที่สุดในประเทศไทยครับ
งานมหกรรมโคกระบือตักกศิลาสู่อาเซียน สองพันสิบหก ที่มหาสารคามจัดไปสร้างเงินสะพัดเข้าพื้นที่นับร้อยนับพันล้านบาทเพราะวัวควายแต่ละตัวราคาเป็นหมื่นเป็นแสนและเป็นล้านล้าน
พ่อพันธุ์ที่ดีที่สุดหล่อที่สุดราคาแพงที่สุดเนี่ยอยู่ในจังหวัดมหาสารคาม แข่งระดับชาติปี สองพันสิบหก เราได้ที่หนึ่ง
งานนี้สะเทือนสถานไปไกลถึงเพื่อนบ้านคือสปป.ลาว เขาเห็นไทยจัดได้ดีจึงเชิญคนเลี้ยงวัวเลี้ยงควายไทยไปจัดที่กลางกรุงเวียงจันทร์นครหลวงของสปป.ลาวบ้างระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง พฤษภาคมนี้ เรามีโครงการวิจัยอะไรที่อนาคตต่อไปเกี่ยวกับวัวควายของสารคามบ้างครับท่านครับ
ได้ร่วมมือกับทางปศุสัตว์จังหวัดนะครับที่จะพัฒนาพันธุ์ต้องพัฒนาต่อไปครับเราได้มีจุดเริ่มต้นที่ดำเนินการแล้วครับเรื่องนี้ครับ
ผู้กำกับแทนที่จะซื้อรถขับโก้โก้เปล่าดอกเด้ออีนาง ผู้กำกับ มาซื้อควายไปเลี้ยงในงานนี้นี่จ่ายเงินกันสดๆเห็นเห็น
สินค้าเกษตรทุกตัวเกษตรกรยอมเป็นเบี้ยล่างให้พ่อค้าเนี่ยตั้งราคาแต่วัวควายเนี่ยผู้เลี้ยงตั้งได้อย่างนั้นจริงไหมครับ
ใช่ครับ ถ้าของเราดีเราก็สามารถที่จะเรียกราคาที่เหมาะสมได้
คนเมืองกรุงชอบซื้อรถเก๋งให้ลูก แต่คนอุดรรายนี้มาซื้อควายให้ลูกสาวเอาไปเลี้ยงแถมไม่เปลืองน้ำมันแต่กลับมีกำไรงามตอนขายผิดกับรถเก๋งที่ขาดทุนณวันขาย
ที่ตามหา คนงาม
คุ้มแล้วมาสารคามมื้อนี้นะ
คุ้มแล้วคุ้มแล้วเนาะ
คุ้มแล้ว
ไม่เห็นอะไรครับ
มาเห็นทุกอย่าง
สารดีน้องพี่สารคาม เมืองนี้ลือน้ำตะกะศิลาอาเห็นกันนั่น ทุกเรื่องทุกราวทุกคราวที่สัมผัสกันสารคามยังงามเชิดชันติดตรึงทุกวันยึดมั่นมิลืม นี่คือตักกะศิลาหรือสารคามที่เขาพยายามทำให้ชาวบ้านรวย และมีอยู่มีกินด้วยวัวควายนะ <laughs> จะบอกให้
ทำให้พี่น้องเรามีความสุขในเมืองในเมือง อ่า
เป็นกสิกรบางอ่อนอย่าเปลี่ยนใจ พี่มีรักภักดีไว้ให้ถึงตายก็ไม่เปลี่ยนแปลง
คำรณหว่างหวังศรีพารวยด้วยเกษตรณเมืองมหาสารคาม